ที่เราก็มาพบร้านที่แล้วโอ้โหตอนนี้มักนี้ก็ปลาหมึกยักษ์วันนี้ก็เจออีกหมึกแล้ว ลองแนะนำร้านหน่อยนะ
อ่าร้านเฮียทรงนะคะ
แล้วก็เรามาเปิดบูธวันที่ สิบถึงสิบหก เนี่ย อ่าจะต้องมาถึงร้านเราของเราดูนี่โหดูปลาหมึกนะฮะ
อร่อยมากเลยค่ะ ไม่เหนียวนะคะ ใช
เออ่ ผมผมถ้าไม่เน้นผมว่าผมเหนียวแล้ว พอดี แม่ค้าบอกไม่เหนียวนะครับ อย่าลืมนะครับแวะมา
มีให้ชิมด้วยนะคะ
<laughs> นี่มีให้ชิมด้วยนะ
ค่ะย่าลองชิมก่อนไหม ไม่เหนียวนะ
ทาโกะย่างนะคะซองทาโกะ grill นะคะมาได้ชิมก่อนชิมแล้วถูกใจแล้วค่อยซื้อนะคะวันนี้ก่อนที่ร้านซองทาโกะ grill ตรงนี้เขาจะให้ลูกค้าได้ชิมนะคะทั้ง
นะจ๊ะเกี๊ยวต้มเลยจ้าสิบบาททุกไส้เลยจ้าแซลมอนย่างซอสย่างเกลือจ้า
เป็นหมึกแท้ที่คนไทยไม่ค่อยได้ทาน
นี่นะครับ วันนี้เรามาเจอหมึกยักษ์แล้วครับ ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ นะครับ อันนี้ไม่เหนียวแน่นอนนะ
ไซส์ใหญ่ไม่เหนียวท้าให้ลงเนื้อหน้าร้านได้เลยค่ะ ตัวยิ่งใหญ่เนื้อยิ่งเด้งจ้ะ
อ๋อ เนื้อเด้งเลยนะ เป็นไงครับ เห็นหมึกยักษ์แล้วเคยเห็นไหม
เคยกินแล้วค่ะ แต่อันนี้น้ำจิ้มอร่อยค่ะ
อ๋อ นี่เป็นแฟนคลับจริงๆ โอเคครับ
ต้ม แล้วก็เป็นไส้ เป็นไส้กุ้ง
อ๋อ มีไส้ปูอาด
ใช่ค่ะ มีหมูเด้ง แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง อันนี้เป็นแซลมอนจ้า แซลมอนย่างซอสย่างเกลือ
มาพบกันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ อ่า วันที่สิบถึงสิบหกค่ะ
นะ
อ่ามามาได้เลยนะคะ
สิบหกแล้วหมดนะไม่ได้ทานแน่
ใช่ค่ะ จ้ะย่างซอสกับย่างเกลือจ้า
อ๋อ
เป็นแซลมอนแท้นะจ๊ะจ้าเกี๊ยวต้มเลยจ้า
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแซลมอนซาซิมิค่ะ
อ๋อซาซิมินะครับ และและอันนี้คืออะไรครับ
จะเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ
อ๋ออ่าถ้าอยากจะทานแซลมอนดองแซลมอนสดๆเนี่ยนะจะต้องมาเซ็นทรัลนครสวรรค์
ใช่
โอโตริยากินะคะ
อ๋อต้องรู้ด้วยต้องมาให้ตรงบูธด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ มีร้านที่เป็นบุฟเฟ่ต์ข้างบนจะอยู่ตรงชั้นสองของเซ็นทรัลนะคะ ชื่อร้านโอโตริยากิค่ะ
อ๋อ อ๋อคือถ้าเกิดพลาดจากงานวันที่สิบถึงสิบหกแล้วเนี่ย
ก็
สามารถ
ก็ยังจะมีชั้นบนอยู่ค่ะ
ไป แผ่นบทนะยินดี
เป็นราคาบุฟเฟ่ต์ยินดีต้อนรับค่ะ
ให้บริการ อ่านี่คืออะไร
เป็นโฮตาเตะดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ
โอ้ได้กินก็น้ำลายเตะปากแล้วนะครับตอนนี้
ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเพิ่มความแซ่บขึ้นค่ะ
โอ้โห เออนี่ครับรับรองว่าอร่อยแน่กินแล้วน่าจะเด้งเหมือนคนขายเลย นะ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านปลาข้าวกล่องญี่ปุ่นนะครับ กับงาน Japan Signature นะครับ เอ่อจากวัน อันนี้จะเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนสดครับผม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทครับ
สดจริงๆนะ
ครับ
ดูจากเนื้อได้เลยเนื้อแซลมอนมันจะใสมากนะครับมันเด้งเลยนะ
ครับ ครับ
มันเหมือนโดนแช่แข็งมาอย่างดีนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้านข้าวกล่องญี่ปุ่น
ครับผมร้านฟ้าข้าวกล่องญี่ปุ่น
นะ อ๋อร้านฟ้าด้วยนะมีร้านฟ้าข้าวกล่องญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
ครับผม
ชาตินะครับ
ครับอันนี้เป็นไก่ทอดนะวันนี้เรามาเจอ
ใช่ครับมันจะมีรสกระเทียมเค็มหวานรสเผ็ดแล้วจะมีรสส้มเปรี้ยวหวานนะครับ
แล้วแต่ว่าจะชอบรสชาติไหน
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับรสชาติไหนก็ได้ครับ
ครับนี่ทอดกันสดๆเลยนะ
ใช่ครับทอดใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
เอ่อใหม่ๆร้อนๆแล้วก็เอ่อเรียกว่าราดซอส
ซอส
แบบเต็มที่เลย
ญี่ปุ่นนะครับ
นะญี่ปุ่นนะครับ
มันเป็นไก่ ชื่อชื่อร้านไก่เรียกว่าโกเกโกโกะนะครับ
อ่าจำร้านให้ดีนะต้องมาให้ถูกครับ เนี่ยนะครับสำหรับเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะเยลลี่ โอ้ทำได้น่ารักมาก
เป็น ขนมปังครีมนมฮอกไกโดปังนมสดใช่ค่ะ ตัวนี้ signature เลยนะคะ
อ่า signature
ค่ะ signature ของที่ร้านเลยค่ะ
ถือว่า
มีอยู่ห้ารสชาติ นมสด ช็อกโกแลตชาเขียว แล้วก็ชาไทยแล้วก็สังขยา
ในงานนี้สี่แถมหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหต้องมาแล้วเซ็นทรัลนครสวรรค์
ต้องมาอุดหนุนใช่ค่ะ มาลองได้เลย
สิบถึงสิบหก
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับคืออะไรครับ
ข้าวหน้าแซลมอนสดครับ
เออแซลมอนสด
ครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
โอ้โหไม่แพงเลยนะ
ครับ
วันนี้ในเทศกาลจากครัวคุณต๋อยด้วย
จ้า
โอ้โหถือว่ามีหลายรสชาติเลยนะมีหลายรสชาติ ครับ นี่นะครับทำกันสดๆเลยนะครับทำหน้าร้านเลย นะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
อ้าวแนะนำ Messenger ของร้าน
สวัสดีค่ะ ร้านเลิฟซูชินะคะของเราออกงาน Japan Signature นะคะ จะไปทุกสาขาที่มีการจัด งานนะคะ ก็แวะเวียนมาได้นะคะ ในส่วนนี้
อันนี้คือ
ซาชิมิค่ะมีทูน่า
ชาชิมิ
มีแซลมอน มีปลาหมึกค่ะ ทาโกะนำเข้า
โอ้โห ถือว่าเซตเดียวได้สองอย่างเลย
ใช่ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห นะครับ ถ้าไปกินในห้างนี้รับรองไม่ไม่มีทางได้นะแต่เรามาทำกันสดๆแล้วก็ให้ทานกันสดๆเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะ มีข้าวปั้นหน้าต่างๆด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันนิด
เป็นหน้าแซลมอนนะคะ ท็อปปิ้งเป็นไข่กุ้งค่ะ
โอ้มีไข่กุ้งด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำน่าทานมากนะนี่ข้าวปั้น
ปลาชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆ
ใช่
เต็มคำเลยนะ
ข้าวน้อย ใช่
สามชิ้นนี่อิ่มเลยเย็นนี้
ต้องค่ะ <laughs>
นี่นะครับโอ้โหนี่รวมไส้เลยนะรวมหน้าเลย
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับมาที่บูธ นิดนึงแนะนำ
ร้านเลิฟซูชิค่ะ ยินดีนะคะ
ครับ ในงานที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
ค่ะ
นะครับสิบถึงสิบหกเท่านั้นนะครับกันยานี้
ใช่แล้วค่ะ
เมนูแนะนำเลยไข่กุ้งกับ
นี่คือ
โอโคโนมิยากิครับพิซซ่าญี่ปุ่นครับ อันนี้จะเป็นสูตรทาโกยะครับ
คือถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยเราไปเดินถนนคนเดินนี่มีแน่นอน
มีครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นมาถึงเซ็นทรัลนครสวรรค์ก็ได้ทานแล้วนะ ตัวไหนคือ messenger ของของร้าน
signature เลยครับไข่กุ้งกับชีสครับเมนูแนะนำเลย
อ๋อสองตัวนี้นะ
ครับผมนี่ขายดีนะครับ
โอ้โห
อร่อยติดทางร้านเลย
กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะ
ถ้าเป็นชีสก็จะใช้ชีสสองตัวนะครับ
อือหือ
ระวังร้อน
สุดยอด โอ้โห ทำได้น่าทานมากเลยนะครับอันนี้
ผมสวัสดีครับ อันนี้ร้านคานิยะนะครับผมปูม้านึ่ง สดจากทะเลเลย
โอ้ถ้า ถ้าใสขนาดนี้และสดขนาดนี้ ถ้าอยากจะสดกว่านี้ต้องไปกินกลางทะเลเลยนะโอ้โหถือว่า
อันนี้ขึ้นจากเรือนะครับ หาดวอนภาแล้วก็แกะบรรจุมา อันนี้หนึ่งไซส์หนึ่งกิโลก่อน
โอ้โหนี่นะมีไข่ด้วยนะ
ครับไซส์หนึ่งกิโลครับไซส์นี้
โอ้แล้วมีปั้น
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่าสวยงามมากนะครับ
อ่าแล้วก็มีไซส์นี้ ครึ่งกิโลก่อนแกะมีหลายไซส์ครับ อันนี้ไซส์จัมโบ้ครับหนึ่งกิโลครึ่งก่อนแกะนะครับ
ไซจะโบครับ ถ้าอยากจะทานต้องไปที่ไหนฮะ
ครับผม อ่า มาที่เซ็นทรัลนครสวรรค์เลยนะครับผมวันที่หนึ่งอ่าวันวันวัน
นี่นะครับวันนี้ทาโกยากิก็มานะครับมาเปิด ร้านจำหน่ายอยู่ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ เป็นไงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านมัสลินะคะ อ่าทาโกยากิของเราเป็นสูตรต้นตำรับจากโอซาก้านะคะ จะมีไส้ปลาหมึกไส้เดียวค่ะ จะเป็นสูตรแป้งนุ่มค่ะ
โอ้กลิ่นมันหอมชวนใจจริงๆนะ
ค่ะ
อยากทานนี้จะต้องมาเซ็นทรัลนครสวรรค์ในงานอะไรครับ
Japan Signature สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สิบถึงสิบหกเท่านั้น
ค่ะ
นะ ถ้าไม่มาเสียใจเลยนะครับรอไปอีกหนึ่งปีเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับที่ ในงานก็ยังมีน้ำ ชาบูน้ำดำนะฮะก็มาผลิตกันที่นี่เลยและนี่นะครับของสด จาก เรียกว่าจากทะเลก็ว่าได้นะครับแล้วก็น้ำดำที่นี่เขาบอกรสชาติดีมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมานะครับบูธนี้ อันนี้คือ เราก็มาอีกบูธนึงแล้วนะครับวันนี้ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นี่ยก อาหารญี่ปุ่นมาไว้ที่นครสวรรค์เลยนะครับ
ยากิโซบะค่ะ
ยากิโซบะนะฮะ
ไข่ข้นทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวแบบธรรมดาเหรอคะ Messenger เป็นตัวนี้ค่ะสองตัวนี้ค่ะ
ตัวตัวนี้คือ
เป็นตัวแนะนำขายดีเลยค่ะ
ขายดีนะโอเค
เป็นข้าวไข่ข้นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะ
อ๋อ
เป็นซอสญี่ปุ่นที่เราทำเองค่ะ
อันนี้คือขนม
มินิแพนเค้กค่ะ
ทำกันสดๆเลยจากเตาเลยนะ
ใช่ค่ะ ร้อนๆจากเตาเลยค่ะ
เจ้า จับปุ๊บพังพองทันทีนะ
และอันนี้จะเป็นครีมนมฮอกไกโดค่ะทานคู่กันกับตัวนี้ค่ะ
เข้ากันได้ดีเลย
ใช่ค่ะ
นะ สำหรับทานกาแฟจิบ
ตอนเช้า
โอ้โห รสชาติจะอย่าบอกอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูฝากชิมสักกล่องหนึ่งนะคะ
จะเป็นกระเทียมด
ตัวนี้นะคะ
เอ่อ Messenger นี้จะต้องเป็นกระเทียมดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดแล้วก็
ราเมง
ราเมงเป็นกระเทียมดำเลยค่ะ แต่ถ้าชอบรสจัดจ้านรสเผ็ดเนี่ยก็จะเป็นตัว spicy ค่ะ
spicy นะฮะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวเป็นข้าวแกงกะหรี่ด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้สุดยอดนะครับอันนี้ผมทานแล้วกลิ่นของผงกะหรี่นี่สุดยอดเลยหอมจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ แกงกะหรี่ ใช่ค่ะ เป็นแกงกะหรี่หมู ถ้าขายดีสุดก็จะเป็นกะหรี่หมูทอดค่ะ
ครับ ก็เชิญชวนมาหน่อย
ได้ค่ะ ก็มีงานตั้งแต่วันนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะ ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ สไตล์ร้านเราก็คือเป็นสักยานะคะ มีเมนูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแกงกะหรี่ เป็นราเมง แล้วก็เป็นเนื้อวากิวที่นำเข้าค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก นะคะ เจ็ดวันนะคะ
พบกัน
มาเจอกันที่นี่ได้ค่ะ
เซ็นทรัลนครสวรรค์ โอเค
ขอบคุณนะคะ
นี่นะครับไม่ยอมมีแค่อาหารนะที่นี่มี แม้แต่โอ้โห ยอดจริงนะครับบูธ นี่นะครับ สวยมาก นี่นะครับสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับใครที่เป็นแฟน การ์ตูนญี่ปุ่นนะมีครบทุกอย่างเลย นี่นะครับโอ้โหทำได้สวยด้วยนะฮะทำได้น่ารัก ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะมาที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ก็จะได้ละเห็นบูธแล้วนะครับแล้วก็มีของเล่นมากมายเลยนะครับแล้วก็ยังมีสอยดาวนะครับสอยดาวเหมือนกับงานวัดบ้านเราสมัยก่อน แต่ที่นี่ใช้ดอกซากุระนะครับอย่าลืมนะครับ หนึ่งถึงสิบ ไม้ได้ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ ตอนนี้ผมก็มาสะดุดตานะครับที่ทานกับกาแฟก็ได้ทานกับชาก็ได้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแอปเปิลทาร์ตค่ะ
ที่มาเห็น
เป็น apple crumble tart ค่ะ จะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ จะไม่ออกหวานมากค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้เป็นมัทฉะทาร์ตค่ะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นถั่วแดงค่ะ
นี่จะเป็นดั้งเดิมครับ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นชีสข้าวโพด ตัวนี้จะเป็น เรนโบว์นะครับ
โอเคอันไหนเป็น messenger ของของร้าน
ส่วนมากก็จะเป็นเรนโบว์ครับ
แลมโบนะฮะ
เพราะเด็กๆเขาชอบทาน
อ๋อนะครับ
ดั้งเดิมมันจะเป็นเจ็ดสิบเก้าบาทครับ ตัวนี้เป็นชีสข้าวโพดจะเป็นแปดสิบเก้าบาท เรนโบว์ก็จะเป็นเก้าสิบเก้าครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนขนมของญี่ปุ่นนี่พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ มาได้นะครับขนมเหรียญญี่ปุ่นนะครับนี่ มีด้วยนะมีจำหน่ายแล้วยังมีตุ๊กตาด้วยนะอันนี้จำหน่ายไหม <laughs> เออมาชมก็ได้นะมาชมมาถ่ายรูป
ได้ชมได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับ สิบถึงสิบหก เท่านั้นที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
หมูกรอบชาชูค่ะ
หมูกรอบชาชูจาก
ใช่ มาจากขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นนะอันนี้แปลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลงมาก็ถือว่าเป็นรสชาติที่ ดูแล้วน่าทานมากเลยนะนะ แล้วก็ดูโห ดูแล้วน่าจะกรอบเด้งน่าดูนะฮะ
กรอบค่ะ กรอบมากเลยค่ะ
ออกมานะครับ ถ้าอยากจะทานของอร่อยก็มาที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ สิบถึงสิบหก เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็จำบูธที่ดีนะหมูกรอบ
ชาชู
ชาชูนะฮะ อยู่ในงานแน่นอน
อ่าเป็น corn dog ครับผมข้างในมีชีสกับไส้กรอกครับ
ครับ วันนี้มาที่เทศกาลงานอะไรที่ไหน ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ่างาน Japan Signature ครับที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ
ครับ สิบถึงสิบหกเท่านั้น ถ้าอยากจะทานของดีต้องรีบมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โห ลูก
จะมี corn dog แล้วด้านข้างก็เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับผม
งานได้ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้มันหวานญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับเป็นมันที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
ทอดออกมาได้ฟูมากเลย สุดยอด
ชิมได้เลยนะครับ
หนึ่งไม้จะมีเจ็ดรสชาติค่ะ
ครับ
ไม่ละลายนะคะ เก็บไว้ทานได้ค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
เนี่ยนะครับ ต้องมานะครับ โมจิย่างนะครับ รับรองว่า
ก็กิลลี่นะคะหนึ่งไม้มีเจ็ดรสชาติเลยค่ะ
อ่า นะครับ รสชาติอะไรบ้าง ลองเล่าสิ
มีลิ้นจี่ค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็วันนี้จะเป็นมะม่วงค่ะ แคนตาลูปแอปเปิลค่ะ blue lemon แล้วก็องุ่นค่ะ
กินแล้วหน้าหวานเหมือนคนขายเลยนะ
กินแล้วอารมณ์ดีค่ะ เติมน้ำตาล
อารมณ์ดีใช่ <laughs> มีน้ำตาลอารมณ์ดี
เติมน้ำตาล
เจ็ดรสชาติด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ในเทศกาลที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
เจแปน แวะมานะคะ
สิบถึงสิบหก ต้องดูร้านให้ดีนะ โมจิย่างนะครับ โอเคครับ